กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปกิจกรรม Champion Pass ซีซั่นที่ 14 แล้วนะครับ โดยนะครับตรงนี้ก็ได้ทำการซื้อนักเตะในตำนานมาอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือ Raul กอนซาเลสนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา นับดูนะครับว่าเราได้ไปเท่าไหร่นะครับ ลุงจำได้นะครับ เราได้มาบวก8มา2ตัวนะครับ ผมแล้วก็ตำนานจัตตูโซ่นะครับที่ลุงขายไปนี่นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็โฟโตคีพวกนี้นะครับ ครับเดี๋ยวลุง คำนวณก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงซื้อตำนานไปแล้วนะครับ3ตัวนะครับผม3ตัวแล้วนะครับ จากกิจกรรม Champion Pass นะครับได้เงินจาก Champion Pass มานะครับ ได้ตัวนักเตะแล้วก็เอาไปขายนะครับ ลุงได้ซื้อ เดลเปียโรมานะครับผม ตอนนั้นลุงซื้อมา 6,670 ล้านนะครับตีไป 6,700 นะครับผม แล้วก็คาร์ลอสด้วย 7,190 7,200 นะครับ ก็รวมๆกันก็ประมาณ 14,000 นะครับผมตีกลมๆไป 14,000 ครับบวกกับ Raul อีกนะครับ 14,000 ก็เป็น 19,000 20,000 นะครับผม 20,000 ล้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารับอันนี้ด้วยนะครับผม จะไปนะครับ 30 เลย โอเคนะครับผมขายตำนานนะครับคาตูโซ่แล้วก็ซื้อตำนานตัวอื่นต่อนะครับ นี่เรามี 4,300 นะครับ แล้วก็บวกกับอันนี้อีกนะครับผมแล้วก็ หยิบย่อยนะครับผมไอ้พวกหยิบย่อยยังไม่ได้ขายเลยครับเพราะเดี๋ยวลุงจะตีบวกของนะครับแล้วก็อยู่คัตโพโรสกี้ก็ เดี๋ยวก็ออกนะครับ เราก็ได้ประมาณ 2,700 3,000 นะครับก็ได้มาอีกประมาณ 7,000 ล้านนะครับตีกลมๆ 7,000 ล้าน เราก็จะได้ตำนานอีกมาอีก1ตัวนะครับ เราก็น่าจะได้ตำนานอีก1ตัวนะครับแต่ถ้าลุงซื้อพวกนี้นะครับ นี่ถ้าลุงซื้อพวกนี้ก็จะได้ไป2ตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราพรุ่งนี้แต่ถ้าลุงซื้ออินซากิก็จะได้1ตัวนะครับ ประมาณ1ตัว ผมก็จะได้ตำนานอีกใน1ตัวนะครับผม อ๋อตีไปเลย2ตัวนะครับโอเคนะครับผมเรามารับ Raul กอนซาเลสก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ช่วงนี้นะครับแนะนำนะครับใครอยากมีตำนานก็ไปจัดเลยนะครับ ถูกมากนะครับหลังจากนี้ น่าจะหายากอยู่แล้วนะครับ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับตำนานที่ลุงได้มานะครับ ก็มีอเล็กซานเดอร์เดลเปียโรนะครับ แล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับ แล้วก็นี่ก็มี Raul กอนซาเลสนะครับ แล้วก็มี 4,000 ล้านก็ เป็นฟิลิปโปอินซาคีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เก็บเล็กๆก็ น่าจะได้ตำนานประมาณ 6 ตัวนะครับผม Champion Pass รอบนี้ลุงได้มา 20,000 กว่าล้านเลยนะครับ 24,000 ล้าน โคตาระคุ้มนะครับโคตรคุ้มมากนะครับ คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ในซีซั่น 14 นี้นะครับซีซั่น 14ส่งท้ายปีเก่าลงไม่ต้อนรับปีใหม่นะครับ ได้มา 24,000 ล้าน ตืดๆนะครับผมโอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกลุงด้วยแล้วกันนะครับผม ลุงก็จะลาไปด้วยนะครับ ละอูกอซาเลสเจ้าชายแห่งกรุงมาดริดนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ